เอ้ยกูบอกเขาเราเป็นที่หาได้ไหม
เร็วๆอ่ะแบงค์เร็วๆหน่อยเพื่อน
เอ้ยกูกำลังตกลงกับเขาอยู่
เดี๋ยวเพี้ยนสิมาเล่นด้วยเพี้ยนผมแบบ
อาทิ มา ส่งตัวเทมา
ไป เรามาตุลุยแชทโลกกัน
มันตุยเช็ดโลก
เรามาตุลุยแชทโลกกัน เดี๋ยวนะ เขาเปิดไมค์ด้วยนะ
โอ้ผู้หญิงสองซะด้วยใช่ไหม
นี่คือ
มึงอะไรยังเวลา
กดคนแล้วนะ
กดเลยครับกดเลย กดเลยครับ เขาไม่ได้ยินเสียงเราหรอกเราไม่ได้เปิดไมค์
ไอ้ตะแพ้นี่ฮาเลยนะมึง
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้นาคอนโหสยัง
แหมมันบอกว่าเสียงเราไม่ดีไอ้เหี้ยทำ
ไม่ไม่ยังไม่ได้ทางสองเหี้ยดูแต่ผู้สาวมาเล่นอีก
อะไรนะ
แต่กูเล่นอีอีมีนานุนทำไมกูแบบไม่แรงวะ
มึงพูดอะไรอะบิว
กู
เออ
กูจะตอแหลแต่ในพีไฟเท่านั้นแหละแต่ อาร์ วีไม่ทำหรอก
กู ไม่รู้ไงเพื่อน
มึงพูดอะไรนะบิว
จ่าเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเล่นก็ไม่รู้
ตามลิ้นเรา
อยู่ในพุ่มเด้อ
ยกเทวดิ
ไอ้ทามเคลียร์เลนกูคลิปเขาป้อม
นั่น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 
มึงใหญ่กูแค่สองเลนก็ไม่ได้นะ
โดนเทว
เพื่อนใจเย็นนะ
ใช่อะ
อ้าวขอโทษที่ร้านไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้วะ
เสียงเขา
ไม่ได้
เสียงอีกคนนึงเสียงอีกคน
พอเด็
ไม่ได้ตั้งใจ
นึงแม่งโคตรเหมือนเด็กอะเอาจริง
จริงๆจริงๆก็ตั้งใจแล้ว
เสียงใครมันเด็กอะไรยังไงกูไม่รู้
เหมือนเขาจะเป็นพี่เป็นน้องหรือเปล่าหรือยังไงหรือเป็นเพื่อนกัน
กูไม่รู้ที่รู้ลิงมันมาหามึงอะ
เพื่อนกันหรือเปล่า
โอ้โห
ได้นะบิวสตันให้กูดิ
นี่แล้วเทลไปไหนอ่ะ
สตันให้กู
ลืม
อ๋อ
ดิบิว
เก็บสแต็กไอ้สัตว์
ตายแล้วเหรอ
อ๋อตามทันไหมนะโอเค
เกือบตายเลยจะทำ
ฉันกำลังช้า
กูกูกูเก่งอยู่แล้วกูเก่งอยู่แล้วเพื่อนกูเก่งอยู่แล้วเออ
ใช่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  ระวังเด้อระวังเด้อ
นาคอพี่สักอย่าง
บิวช่วยกันนะ
ถ้าไม่แจกก็แบก
วิ่งวิ่งออกมาฝ่ายกับเล่นนะ
กี่โมงแล้ววะ สองทุ่มเองเหรอ
มันลุ้นจับลุ้นตัว ครับตัวเรื่องอยู่สองตัว
ไม่ทันตอนแตกแล้ว
กำลังไป
เว้ย
กำลังวิ่งแบบสุดแรง แค่แล้ว
ระวัง ระวังหัวใจไป
ไอ้เหี้ยตันแล้ว
จะไป
ยกสามอ้าว อืม
แตกบอกเลยแตก
เฮ้ยอีนี้จะตายแล้ว
สวยมาก เอ้ลิงว่ะ ชิบหายแล้ว
โอ้
ตายหาลิงกัน
แตกหมดแตกหมดแตกหมดกูบอกเลยแตกหมดนาคอสพี่
ไอ้แบงแตก
เอาเลยว่ะ
<laughs> นาคอสพี่มันเก่งไอ้น้อง
โอเค
เอเอสเต็ปยกสามเลย
มึงมึงยกสามกูเข้าไปปาดอันตีเข้าไป
ดันไปเลยเพื่อน ดันไปนะนาคอน
โดนสามตัว
ตัดโลอีกตัดโลอีกตอกกับเพลงไอ้ที่นั่น
ถึกยิงเลยตรงนี้
เพลงเขียนอะไรวะกูจำไม่ได้แล้ว
เพลงเชียร์อะไรวะกูจำไม่ได้แล้วกูจะรู้กับมึงไหม
เหมือนว่ากูเคยโหลดไว้ทำคลิปอยู่
มานี่ปะ
ทำไมต้องคิดไอ้เหี้ย
ไปดันล่างดีกว่าแรกไหมเพื่อน
คลิปอะไรอะ คลิปอะไร
เฮ้ยผู้ใดผู้ใดผู้ใดอยู่ใน
ไม่แม่ดีกว่า ดันกลางดีกว่า
ผู้ใดอยู่ในพุ่มผู้ใดอยู่ในพุ่ม
กูจะรู้กับมึงไหม
อะไรเพื่อนแรกแรกแรกไหมอ่ะ
ลองลิงโทรทุบถุยเนี่ย
ไม่ได้หรอกไม่อะไรทำมันเถอะ
กำลังไป ไม่สลับอะไรบ้างไม่ต้องสลับตัวอยู่ปลอดภัย
โอจีโอจีลง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลอยป้อมล่างให้ก็ได้ไม่เดี๋ยวไปลอยป้อมล่างให้
คือมาเอากูได้ป่ะ
นี่นี่นี่กูต้องการป้อมนี้กูเห็นแล้วกูเห็น
ก็ได้ไม่ต้องสลับ
เออคือ
เลือดแล้ว
ไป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 
เอ้ย กูเห็นอันนั้นป้อมแล้วเจอดีแน่
เรียกป้อม
นี่แน่นี่แน่
คัน ถ้าสลับแครี่มึงจะตายง่าย
อยากได้เหรอ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ตายกูตายกูตาย
นี่ไง กูได้คิ้วเลย
อ๋อ ไม่ตาย
อะไรวะแต่มันจะทำสเต็ปไปอยู่ไม่ต้องขยับไอ้เหี้ยมันพุ่งลบทัน
ไม่ กูพามันออกจากตรงมึง
เอ้ยกูชอบไปโออ่ะเนี่ย ต้องเอาปะต้องจัดลงไหม
โอ้โห
ลิงลิงนั่นน่ะลิงนั่นน่ะ
เออสวยเลยดัก
นี่คือทำอะไรอ่ะ
โอ
ดักแม่งคอมโบคอมจอย้
อืม
พอปิงปิงปิง
อืม
ดักยก
มีหยกนะ
ลืมลืมแล้วเขาได้ยินเพื่อน
นะ
ไม่มีอะไรกันเมื่อกี้หมามันหอน
โอ้อติไม่ทัน เอ๊ะแบ่งแบ่งยกดิยกดิ
ไม่หมาบ้านหมาบ้านกู
เย้
เย็ดเย็ดเย็ดเคเย็ดเควิเควิกเกนโยก
เหมือนเสียงรถยนต์เลยเนาะ
กูตาย
ไอ้
ตาย
นะ
เออโอ้
มาดันบนเด้อ รอมันไว้เด้อเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยขอไปดันบนก่อน
ภาษากิยู
ได้จากกูสินะ สเต็ปฟิงเกิลนี่
อ๋อ อ๋อ
กูจะรับทำไมจะตายไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูกูอะทำไวอะทำทำตูกูอะเวลาเล่นลัมเบอร์ทำไว
ดี อ๋อละ
มันคือ
ล่างนะไททัน
ใช่ไททัน
สตาร์เกยูมันคือปั๊ม
เออกูเป็นอะไรนี่
สถา
ไอ้กูต้องเป็นไอ้นั่นบ้างแล้วป้าไอ้ไททันเกวียน
สถากิยมคือบาปวิท
ไททันวิปริต
ไททันวิปริตใช่แล้วครับพี่
กูเห็นไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่เอาแล้ว
ใช่แล้วครับพี่
ไม่เอาไม่เอา
ก่อนสงคราม
มันคือไททันวิปริต
อุ้ยนักเรียนกูสองพันแล้ว
อุ้ยแรงแท้ทำ
อย่าอย่าอย่า
แรงแท้ทำไมกูคือแรงกว่าเขาวะแค่นั้นแหละ
ดันบนดีกว่า ก็ดันล่างได้ปะ
กูแม่งแรงกว่าเขาเลยปกติที่กูเล่นเร็วอะ
เชี่ย ยายายา
ดักดักพุ่มรีวิวดักพุ่มดักพุ่มดักพุ่ม
โอ้ยโอ้ย อีกูเนี่ยมันเอา
สตันสตันแบ็กกลับพุ่มพุ่มพุ่มตรงพุ่มตรงพุ่มส
กูไม่มีกูไม่มี
รับบท
ตันตรงพุ่ม
อันติ
ผู้เชี่ย
สู้สู้
ตรงนี้โว้ยมึงสตันไปไหน
มาช่วยแล้วค่ะ
เออกูโดน
ได้ลิงนะ
มาช่วยทำไมก็มาช่วยร้านนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
กูนั่งไม่ได้แล้ว
โอ้ยหืม
ได้นะแบงได้นะแบง
นัวกรุบเลยไหม
เอา
เอ้ยชีวิต
นวมอ้าว
ตัวมากเลย
อันติกูเพิ่งมาเลยเพิ่งได้กดเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยขอโทษ
ไปด้านล่างเลยว่ะ เอ้ยไปไปดิบนดิแต่มันก็ล่างอะไร
พอปิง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 จัดเลยปิงจัดเลย
อยู่เป็นการกันอยู่อยู่เป็นการแค่ดีได้ได้อยู่
อีนี่เป็นปัญหาเองเป็นเนี่ย
ทัน นะครับ
ตัวเบอร์ดาเมจมันเบากว่า
อู้ทำไม damage
เราเราเกิดก่อนไงเราเกิดก่อน
สองพันแล้วอ่ะ
แล้วทำไมกูจนยังวะเฮ้ย
เชีย ปกติพูดปกติดูดิ
รอรอเงินน้ำเขาจะกลับสี่พันอะ
damage กูสองพันแล้ว
กูจะบอกว่ากูไม่ได้เคลียร์คลิปเลยกูเดินใกล้แค่แบงก์
เขานำสองพัน
ตีเราต้องคนนี้
กูเดินใกล้แค่แบงก์กับแครี่กูไม่ได้เคลียร์คลิปอะ
เรียบร้อยแครี่แตก
อ่ะ ต้องไอ้นั่นกว่านี้เพื่อน
แค่ดีกูโดนเลย
เออทำไมทิ้งกูแบบนี้อ่ะ
ทำไมทิ้งกูแบบนี้วะสัน
ที่คนเดียวฮัลโหล
ทำไมทิ้งกูแบบนี้วะสัน
ขอโทษนะ
ก็คุณเด
มันไม่ไปตรง
นางคนไม่รักพี่
ก็
โอ้
ก็คุณไปคนเดียวอะครับ
อยู่กันคนละฟากเลยเด้อ
เนี่ยดีแหละดีแหละ
จะบอกว่า
ไอ้
ทำไมแกไม่บิน
ทิ้งก็ไม่ได้นะ
นี่แหละ
ล่ะแกก็มีไอ้ ไอ้โซ่ไอ้นั่น
ฮะ
แต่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 งูกว่านี้เยอะ
แกก็นั่งโซ่นี้ได้ไม่ใช่เหรอกูลอยมาหาฉันสิ
ถอยบิวถอยบิวลิงอยู่ลิงอยู่ลิงอยู่
ไอ้ระวังเทลมันไอ้นั่นเด้อ
ไม่เคยหวั่นมาเถอะ
ลุมเทลมีทางมาดิ
ไปละ ต้องไปละ ต้องเฉิด
เทลที่ที่กูยกไข่บิว
เฮียเฉยใจกันซ่าสองตัว
วิ่งไปเสมังกรเรียบร้อยมังกรรอมันไว้ให้เราแป้ง เทวแตกแน่นอน
เทลมันนาน
ที่พาแล้วไปข้างหลัง
อีเหี้ยกู
นี่ไงไอ้เสือไปโดน
เอาใหม่เพื่อน
เอ้า
ไอ้บิวหมียัง
เทวตีไปทางไหนน่ะ
ปกติมันต้อง
แล้วควรตีไปทางไหนวะน่ะเสียวิ่งเกิดเลย
อุ้ย
อยากโชว์กูไงอยากโชว์กูเหมือนกูอ่ะ
เหรอ
ยายายา
ต้องอย่างนั้นเหรอ
วิ่งเกิดไปอีกทาง
ไม่ดีมา
กูเล่นลัมเบอร์กูชอบฟิงเกิลไม่โคตรเท่เลย
โอ้ยโอ้ยลิงลิงอยู่ในพุ่มลิงอยู่ในพุ่ม
ฟิก แต่กูชอบมันตีกลับหลังเราฟิงเกิล
คืออืม
ยก
เฮ้ยคิวเลนคิวเลน
พอซื้อนั่นได้ป่ะไอ
โอ้ย
ไออะไรนะ
โอ้โห
มาเสียหน้าไปแล้วนะ
กระตา
เอ้ยโดนล็อกโดนล็อก
คืออะไรวะนั่นแหละ
วางแล้ว
กระตาอะไรเฮ้ยเฮ้ยกระตาอะไรวะ
แตกอ๋อ ดีนะไม่แตก
ลูกกระตา มึง
ลูกกระตา
หูมึง
อย่างที่บอก
เปิดแมปเปิดแมปจ้าไม่ใช่ลูกกระ
เอานะใส่แล้ว
เปิดแมป
ตา
ลูกกระตาปะมึงจะ
อ๋อ ดูที่เปิดอยู่
อะไร
เอ้ยบิวบิวแบงแบง
เบื่อ
โอ้
เอาไปดู
ไม่รู้
จริงเลย
เอาดูแล้ว
เอาเลยเหรอ
ฉันละเบื่อจริงๆฉันดันป้อมนะดันป้อมนะดันป้อมนะรอมันไว้นะรอมันไว้นะ
จบเลยครับพี่จบเลยครับพี่เดี๋ยวคลิปผมยาว
อุ๊ย
โอเค ไปเล่นเกมอื่นกันเถอะกูเล่นไม่ออก
เต้นเลยเต้นเลย
ทำไม
มาแล้วเหรอ
นาคอสพี่อย่างเก่งเลยอะครับน้องนน
แล้วเหรอ
ปกติมัน
เม็ดเดียวเองนะ
สองนาที
ไม่ไม่แต่ตอนต้นเกมกูแบบรู้สึกแบบเงียบๆนิดนึงนะอืม
คล้ายๆแปลกๆเนาะ
ไอไอไอแบงค์ฟิงเกิลโคตรสวยอะ
ใช่ไงมันมันแย่งไอ้นี่กูไงอะไรอ่ะ
ฟิงเกิลโคตรสวยได้ตายด้วย
วิอะไรอ่ะดาร์ก
อะไร
แล้วก็วิ่งสามคน
อ่ะอืมเปิดดาร์กเปิดดาร์ก
อืมอืมอืม
เปิดดาบ
นะ
ฉันฮะ
ไอ้
เนี่ยไอ้
เมื่อกี้กูได้ยินว่าอะไรนะ
ทำไม่ไหวละ
เปิดดาบ
เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะ
ไม่
ทำไมกูได้ที่ห้าอุ้ยเฮียทำไมมันลื่นอย่างเงี้ยมึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต็มบ้านแล้วตอนเนี้ย
เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรอะ
จบคอนเทนต์ไหมครับจบคอนเทนต์ไหมหรือเล่นต่อ
จบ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 พอพอพอ
จบโอเคกับการคลิปนะ
เดี๋ยวไอ้วิวลิ้นไม่ออก